สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องไปดีมาดี Channel หนึ่งเก้าสองแปด จะพาไปชมศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ ซึ่งปัจจุบันได้เปิดให้เราเข้าไปกราบสักการะขอพรกันได้แล้วค่ะ หากเข้ามาแล้วนะคะ เราสองคนฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม หรือกดแชร์เป็นกำลังใจในการทำวิดีโอดีๆต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับช่องไปดีมาดี Channel หนึ่งเก้าสองแปด นั่นก็คือเผยแผ่บารมีอากงเห้งเจียหรือองค์ไต่เสี่ยฮุกโจ้ว เพื่อให้ลูกหลานลิงน้อยนะคะ หรือท่านที่ศรัทธาได้เข้ามารับชมถึงความศักดิ์สิทธิ์และก็บารมีของอากงค่ะ ศาลเจ้าพ่อเสือเสาชิงช้าแห่งนี้นะคะ เป็นศาลเจ้าเก่าแก่ซึ่งตั้งอยู่บนถนนตระนาว ใกล้เสาชิงช้าเขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ซึ่งชาวจีนส่วนใหญ่นะคะ เรียกศาลเจ้านี้ว่าตัวเหล่าเอียะ หรือความหมายคือเทพเจ้าใหญ่ โดยเป็นที่ประดิษฐานรูปเอียนเทียนสงเต้ รูปเจ้าพ่อเสือ รูปเจ้าพ่อกวนอู และรูปเจ้าแม่ทับทิม ว่ากันว่าศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ แห่งนี้ตั้งขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราว หนึ่งร้อย กว่าปีนะคะ เดิมตั้งอยู่ริมถนนบำรุงเมือง ต่อมาค่ะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า โปรดให้ขยายถนนบำรุงเมือง ได้โปรดให้ย้ายศาลมาไว้ที่ทางสามแพร่งบนถนนตะนาวจนถึงปัจจุบัน ศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ ตั้งอยู่บนเลขที่ สี่หกแปด ถนนตะนาว ใกล้เสาชิงช้า เขตพระนคร จังหวัดกรุงเทพมหานคร เป็นศาลเจ้าจีนนะคะ แต้จิ๋วที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่ง สำหรับเลขที่ตั้งนะคะ คือ สี่หกแปด เป็นเลขที่มีเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใครเห็นใครรักใคร่ เหมาะสำหรับนะคะ ท่านที่ต้องการขอพร มีโชคลาภนะคะ และที่สำคัญเลยสำหรับเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือท่านที่มีลูกน้องหรือบริวารมากๆค่ะ ต้องการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง มีโชคลาภสามารถขอพรได้ที่นี่จะประสบความสำเร็จเลยทีเดียวค่ะ เลขที่ตั้ง สี่หกแปด ยังเป็นเลขที่สามารถบริหารจัดการการเงินได้เป็นอย่างดี สามารถหาเงินได้หลายทางและก็ออกหลายทางเช่นกัน บริหารจัดการการเงินได้ดีค่ะ เอาตัวรอดเก่ง มีความฉลาดหลักแหลมปริภาณไหวพริบดี แต่หากเกิดเป็นมิจฉาทิฐินะคะ จะทำให้การกระทำคือเกิดทำถูกเป็นผิดและทำผิดเป็นถูก มัวเมาลุ่มหลงได้ง่ายค่ะ สำหรับเรื่องตัวเลขนะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ตำนานศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ ของจีนได้มาผสมกับตำนานของไทยค่ะ ว่ากันว่านายสอนเข้าป่าไปเก็บของป่ากลับมาให้กับมารดานะคะ แล้วเขาก็พบกับซากกวางเพิ่งตายใหม่ๆ เขาอยากให้มารดาได้รับประทานเนื้อกวาง นี้ค่ะจึงได้เข้าไปตัดเนื้อกวางมาให้มารดานะคะก้อนหนึ่ง เสือที่ซุ่มอยู่ได้กระโจนเข้าขย่ำแขนของนายสอนไปข้างหนึ่งจนได้รับบาดเจ็บ นายสอนตะเกียกตะกายนะคะ จนถึงบ้านและเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับ ชาวบ้านได้ฟัง จากนั้นนะคะนายสอนก็สิ้นใจลงค่ะ ต่อมาชาวบ้านได้ออกจับตัวเสือตัวนั้น และได้นำตัวเสือค่ะจะมาประหารชีวิต แต่เสือตัวนั้นนะคะไม่ขัดขืนได้แต่น้ำตาไหลริน จนยายผ่องสงสารจึงขอให้ยกเลิกการประหารนั้นทิ้งเสีย และยายผ่องจะขอเลี้ยงดูเสือตัวนี้แทนลูกเอง เมื่อยายผ่องนะคะได้เสียชีวิตลง เสือตัวนี้นะคะก็ตรอมใจกระโจนเข้าไปในกองไฟด้วยสำนึกในบุญคุณของคุณยายผ่องค่ะ ชาวบ้านจึงร่วมใจกันสร้างศาลข้างวัดมหานพาราม โดยปั้นรูปเสือนะคะ ไว้พร้อมกับนำเท่ากระดูกของเจ้าเสือตัวนี้มาไว้ใต้แท่นในเวลาต่อมาค่ะ และก่อนเดินทางมานะคะ ก็ได้ตั้งจิตอธิษฐาน ขออากงเห้งเจียหรือองค์ไต่เสี่ยฮุกโจ้ไว้ค่ะ ว่าหากได้มาถึงศาลเจ้าพ่อเสือเสาชิงช้าแห่งนี้นะคะ ขอได้มีโอกาสได้ถ่ายภาพเก็บกลับไปค่ะ เพื่อนำมาเผยแผ่บารมีอากงให้กับลูกหลานได้ชมภาพบรรยากาศภายในกันค่ะ ทันใดนั้นเอง พอเจี๊ยบไปถึงในศาลนะคะ ก็ได้พบกับคุณลุงค่ะ ยืนอยู่ใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ มือถือไมค์อยู่กลางศาลเจ้าพ่อเสือค่ะ ทันใดนั้นเองก็เจี๊ยบก็ได้เดินและดิ่งเข้าไปสอบถามค่ะ ว่าคุณลุงคะว่าสามารถ ถ่ายรูปภาพหรือวิดีโอได้หรือไม่นะคะ คุณลุงบอกว่าถ่ายรูปภาพได้ยินดี แต่ไม่แนะนำให้ถ่ายวิดีโอค่ะ เพื่อเป็นการเคารพและให้เกียรติองค์ท่านนะคะ ถ้าหากต้องการถ่ายภาพเนี่ยคุณดูคุณลุงนะคะ ยินดีให้ถ่ายได้เลย หลังจากนั้นนะคะ เจี๊ยบก็ดีใจแล้วก็ถ่ายภาพนำมาให้ลูกเพจช่องไปดีมาดี Channel หนึ่งเก้าสองแปด ได้ชมกันค่ะ เราสองคนนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงที่อยู่ภายในศาลวันนั้นด้วยนะคะ ที่เมตตาให้เราได้ถ่ายรูปกลับมาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เรามาต่อกันที่องค์เห้งเจีย กับจุดมุ่งหมายปลายทางของเรานะคะ ก็คือองค์เห้งเจียนั่นเอง องค์เห้งเจียนะคะ หรือองค์ไต่เสี่ยฮุกโจ้ เป็นเทพที่คนจีนนับถือสืบเนื่องกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณนะคะ เพราะท่านเป็นผู้ประทานความสุขในฐานะผู้กำจัดปราบปรามปีศาจร้าย จึงนิยมบูชาและจะทำให้เป็นผู้ปราศจากสิ่งชั่วร้ายรบกวนมีพลานามัยที่แข็งแรง มีสติปัญญาเป็นเลิศเฉลียวฉลาดนะคะ ปฏิภาณไหวพริบดี เป็นสาเหตุที่ทำให้เจี๊ยบนะคะ เคารพและบูชาอากงและศรัทธามากๆค่ะ องค์เห้งเจียวหรือหงอคงนะคะ เป็นเทพตามพงศาวดารจีนเรื่องไซอิ๋ว ซึ่งกล่าวถึงลิงตัวหนึ่งนะคะ ที่เกิดจาก หินบนยอดภูเขาจิวหัวซัน มีความเก่งกล้าสามารถมาก มีอาวุธวิเศษในมือ คือกระบองที่ยืดได้ จนไปถึงเทียมฟ้าสวรรค์และสามารถหดได้เหลือเพียงอันเล็กๆ ที่สามารถพกพาไปไหนต่อไหนได้ และยังมีพาหนะคู่ใจคือก้อนเมฆคินตอนนั่นเอง ไซอิ๋วเป็นนิยายสื่อธรรมะที่ดีมากอันหนึ่งของเห้งเจียนะคะ คือลิงเปรียบเสมือนใจคนเราค่ะ คือสามารถคิดไปไกลได้หลายหมื่นโยชน์ในพริบตาเดียว เมื่อครั้งยังหลงผิดก็อาละวาดทั่วไปทั้งสวรรค์และมนุษย์ แต่จะคิดไปไกลขนาดนั้น ตีลังกาไปที่ไหนก็เปรียบเทียบได้กับขันธ์ห้า ในนิยายเปรียบเสมือนมือทั้งห้านิ้วของพระพุทธองค์ ครั้นเริ่มสนใจศึกษาธรรมะก็ต้องใช้สติคือมงคลครอบหัวไว้เตือนใจ เวลาจะทำผิดกระบองขององค์เห้งเจีย เปรียบเหมือนปัญญาเมื่อไม่มีธรรมะก็ใช้ในทางที่ผิด เที่ยวรังแกชาวบ้านเพิ่มพูนกิเลสให้กับตน พอพบพระถังซัมจั๋ง เมื่อมีธรรมะก็มีสติเป็นมงคลและมีเป้าหมายคือไปเอาพระไตรปิฎกนะคะ เพื่อนิพพาน จึงใช้กระบองแห่งปัญญาค่ะ ต่อสู้กับปีศาจ นั่นคือกิเลสต่างๆนะคะ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายของตน ปัญญาเมื่อใช้ก็ทำให้เราฉลาดยาวนานนะคะ ถ้าไม่ใช้มันก็จะโง่เขลาในระยะเวลาอันสั้นนั่นเอง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย